อืมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้แหละครับหนอนบ่อนไส้นะครับที่อยู่ในหมู่บ้านอ่าหวังแค่เงินเล็กๆน้อยๆเงินห้าร้อยเงินพันอ่าเพราะอะไรครับอีเศษฝรั่งทีนี้ สั่งการลงมาอีหยวกเป็นคนสั่งการนี่อ้าวทำอะไรก็ต้องทำทีนี้เขาบอกไส้มึงไปกินขี้มึงสิไปเยอะบ่ก็ฮอดควายครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาดึงไปใส่กับไป โอ้ย คนเราเนาะมันเป็นแบบนั้น จะไปเล่นเขาทำไม คนหมู่บ้านเดียวกันนะ จะไปทำเขาทำไม อืมอีนี้กูกูไม่ปล่อย กูเอาเล่นแต่อีเดียวนะคนอื่นไม่ต้องมายุ่งกับกู ไม่ต้องมายุ่ง <laughs> เออนะ ถ้าอยากมีปัญหาก็เอามา นะครับ อืม ถ้าอีนี่โอ้ยกูฝังกูเออ กูฝังใจเลยแหละกูอ่าถ้าคนอื่นกูไม่ยุ่งเอออีนี่ตัวดีเลย ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องทุกราว นะ นะครับ อืม ถ้าบักไหลโดนมึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอไม่รอด อืม อะไรมักลาหูเนาะเจ้า เออเฮ้อโอ้ตายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ มันเป็นแบบนั้นทีนี้นะครับ ให้มันจบให้มันสิ้นสักทีเถอะนะครับ ในเรื่องนี้นะครับนะหมั่นไส้นะครับ มันโอ้รำคาญใจนะอืมเดี๋ยวมาขู่คนในหมู่บ้าน ว่าไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่มันโดนก็โดนอ่าพวกมึงไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่กูกูจะร้องเรียนจับมั่งทุกคนนะกูไม่ปล่อยพวกมึงแน่พวกมึงตายแน่ <laughs> ไอ้รองรีบมึงไม่รอดแน่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูไปแน่ <laughs> อ่าเห็นไหมเลยนี่นี่นะไอ้รองรีบมึงตายแน่ มึงไม่รอดแน่ทีนี้อ้าวนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมที่ไปครับสิไปแต่ก็รีบไปนะมึงจะไปไหนก็รีบไปนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขารู้หมดแล้ว จะเอาหน้าที่ไหนไปสู้กับเขาคนในหมู่บ้านเพื่อจะเว้านำแม่นบ่บ่แม่นว่าเธอเดียวบัดนี้ ไปถ่ายเขาเล่นไฮโลก็ครั้งหนึ่งแล้วทีนี้อ่าไปร้องเรียนป่าสงอ่าป่าแหวงเขาก็อีกแล้วทีนี้อ่าสองเจ้าได้บัดนี้ แปลงแรกไม่พอค่ะ ยังมาแปลงสองอีกค่ะอ่ากะว่าจะเล่นยายปูใช่ไหม <laughs> ชี้ผิดแปลงโอ้ยตายเลยชีวิต ตายแล้ว
ซอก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 มึงมึงมึงไปซี่แปลงนั่นเด้อ ถึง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 อัน อันหัวเฮือนอันผู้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 ใหญ่เก่าน่ะแม่ มองหันละมองหันมึงไปเลยเด้อ เออไปเลย เขาบุกลุกไปนะเตอจุไปเลยไปเลย เขากำลังเผาต่อไม้อยู่นี่ไปเลยไปเลย เมียนเมามันเลย
เออสร้างกายไปยวบปะนี่
เดี๋ยวมึงไปเลยกูกูกูขึ้นไปเด้อมึงเด้อ มึงไปเลยเด้อ ไปจัดการมึงไปกับพี่ธนุค่อยเสียกเด้อ
อืมไปเลยนั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นว่ามันสร้างเดียวพุ่น เห็นมันบอกกันพุ่น
มึงไปโลดเด้อ ถึงอันหัวเฮือนผู้ใหญ่เก่าละไปโลดไปโลด ถึงสวนผู้ใหญ่เก่าละไปโลดนั่นน่ะ เออ ถึงสวนอันแปลงหน่อไม้น่ะไปโลดไปโลดถึงเทิงนั่นล่ะไปโลด
ว้านั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นจังสั้นเด้อบัดนี้ โอ้บันเทิง นะครับ นี่แหละครับ
ไปไปสั่งสอบไปกับผมไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถไปไป ผมไม่รู้ผมไม่รู้ตรงไหน เร็วๆขึ้นรถกับผมเร็วๆเร็วๆ เจ้าหน้าที่เขาไปแล้ว
โอ้ไม่รู้ถึงแปลงครับทีนี้คนที่ร้องนะจะเล่าให้ฟังนี่นี่ นางกระกดหัวชาวบ้านกลัวนางเพราะมีแบ็คดีว่าจะไปย่านครับผม จะไปกลัวทำไม นะครับจะไปกลัวทำไมว่าแบ็คดีหรือไม่ดีนะ ถ้ากระทำความผิด นะ ก็ต้องรับกรรม อืมนะครับจะสร้างความเดือดร้อนแบบนี้เหรอครับ อืม นะครับไม่มีใครช่วยใครได้หรอกครับตัวนี้ นะครับถ้าผิด เอาไหมถ้าผิดแปลงสองขึ้นมาปั๊บนี่เอาไหมรอลงอาญาแบบนี้นะคุกครับผม บอกไว้โลด อืม บอกไว้เลยคุกคัก อันนี้แหละครับหมู่บ้านมันเดือดร้อนวุ่นวายแน่นอนนี่วุ่นวายแน่นอนครับผมดูแล้ว วุ่นวายแน่นอนครับ ดูแล้ว เออที่แปลงนั้นก็จะมีมีใครได้สักคนนี้ก็จะมาปักป้ายมัดสอกันไปโลดเถียงกันไปโลด อ่าใช่ครับพี่นะ เป็นแบบนั้นอยู่แล้วของเขามันจะไวดีของเขามันจะไวดีไวดี ไวดีแต่ของเรา เป็นแบบนั้น นะครับ อืมจะทำอะไรก็รีบทำแล้ว แล้วที่ตรงนั้นน่ะเขาจะมาปักป้ายมัดล่ะเดี๋ยวจะให้มันเขาจะให้มันสะเด็ดน้ำเลยแหละตอนนี้ นะครับ อืมให้มันสะเด็ดน้ำเลยแหละ รอดูเลยครับถ้าไม่เชื่อผมรอดูได้เลย นะครับ อ่าตอนนี้ ชาวบงชาวบ้านเขาก็โอ้พูดกันเนาะ ไอ้คนที่โดนเรื่อง ป่าแหว่ง เขารู้แล้วเพราะอะไรชาวบ้านเขาไม่ได้เล่นเขาไม่ได้เล่นโซเชียลไงเขาไม่ได้ทำ YouTube ไง ว่าเป็นใครเป็นใคร ยายปูก็น่าจะเล่าให้เขาฟังหมดเลยนะผู้นงผู้นำก็น่าจะรู้เลย นี่แหละครับสิ่งที่จะทำให้ผู้นำปวดหัว นะครับแก้ปัญหาไม่ตกทีนี้ มันจะบานปลายได้ทีนี้ เพอเพอเขาศูนย์พอเอาเขาแล้วเขาจะเอาบั้งประทัดผู้ใดกิน อ่าเขาจะบั้งประทัดผู้ใดกิน นะครับ อืม อืมมันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับปัญหามันเกิดมันวุ่นวายทีนี้มันวุ่นวาย ครับยึดแม่เหมือนโลดมีปัญหาหลายก็ได้นะ มีปัญหาย่ำถือกันบัดนี้พากันไปซื้อ ปัดผิดกันมาแจ้งจับกันบัดนี้โอ้ยสุดสาปัญหาประวัติศาสตร์ นะครับนะ <laughs> ย่ำถือกันอ่ะกูเอาเด้อมองนี้เด้อมึงเอาเด้อฟังนั่นเด้อกูเอาเด้อฟังนี่เด้อ เอากูจักบนบ้านบนเมืองแล้วไปซื้อ นะครับ อืม น้ำให้กันไปแจ้งจับกันแล้วบัดนี้โอ้ยหาต่ำสวย นะครับเนาะเอาโลดแล้วครับถ้าจะนั่งหัวตัวนั้นแหละค่อย <laughs> เออถ้าจะนั่งหัวเท่านั้นแหละจะได้ก็เฮ็ดโลดแล้ว ก็จะเอาแต่ชาวบ้านเนี่ยมาเดือดร้อนน้ำนะ อย่าเอาชาวบ้านมาเกี่ยวอย่าเอาชาวบ้านมาโยงแค่นั้นแหละนะ เล่นมาอยู่ในขอบในเขตเข้าใจไหม โตๆกันทุกคนแล้ว นะเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเข้าใจไหม โดนมึงโดนเพราะอะไรอีหยวกกูบอกมึงนะมึงโดนเพราะมึงไลฟ์สดมึงทำคลิปไงอีกโง่อีควาย ชาวบงชาวบ้านเขาไม่ได้ทำคลิปเขาไม่ได้สด นะเขาก็หาแดกหากินของเขาไป เออแต่ไปเล่นเขาทำไมที่นี่ นะ โอ้บักตัวน้อยกอยเสียว่าใครผิดกูเล่นหมดกูจับหมดที่นี่ <laughs> มาเลยเดี๋ยวผมจะมาชี้แปลงเอง ไม่รอดแน่มึงตายแน่ <laughs> กูบอกโลดนะถ้าชาวบ้านไปเป็นพยาน สามคนนี่ก็เรียบร้อยเลยนี่ นะครับนะหรือผู้นำนี่เอาไปเป็นพยานเลยไปอีนี่บุกรุกนี่เอาโลดไหม เขาเชื่ออยู่แล้วเรียบร้อยเขาคุก เอามาแน่นะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อืม นะครับ เรียบร้อยครับมันเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้แบบนี้ เข้าคุกแล้วครับนะเพราะว่าภาพวิดีโอชัดเจนมันนี่ ยิ่งเอาแทรกเตอร์เข้าไปปรับไปดันต้นมงต้นไม้นี่โอ้เรียบร้อยเลยป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ได้นะ นะครับ อ๋อจำจำเลย ร่วมกับพวกได้บัดนี้ร่วมกันบุกรุกป่าสงวนเบ้าอีกล่ะบัดนี้ ทั้งเทคตรงเทคเตอร์วันนี้ไถพวนครั้งที่หนึ่งไถพวนครั้งที่สอง อืมนะครับ